ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นยุค 80 ครับ หรือว่าชอบฟังเพลงสุดคลาสสิกอย่างใจเธอใจฉันหัวใจกุ๊กกิ๊กกระต่ายตาซนหรือเป็นแฟนตัวยงของวงดังแห่งยุคอย่างวง 18 กะรัตผมไม่อยากให้คุณพลาดนักผจญเพลง Podcast EP นี้ครับ เพราะว่าตัวแทนของ 18 กะรัตอย่างพี่กุ้ง ตวงสิทธิ์ครับ พี่ไก่ นิภาวรรณแล้วก็พี่ก้อ กอบกิจจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังตั้งแต่ moment แรกที่เจอกัน สู่การเป็น Project ที่สร้างปรากฏการณ์ความดังสนั่นวงการ อยากให้ไปฟังเรื่องเล่าสนุกๆที่จะพาพวกเราย้อนความทรงจำกลับไปในช่วง 40 ปีที่แล้วกันครับ วันนี้เนี่ยผมอยากชวนทุกคนครับเดินทางย้อนกลับไปครับประมาณสัก 40 ปีที่แล้วไม่นานนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่าวัยรุ่นยุค 80 น่าจะยังจดจำแล้วก็น่าจะรู้จักกับกลุ่มคนดนตรีกลุ่มหนึ่งครับที่ใช้ชื่อว่า 18 กะรัตครับเขาเริ่มต้นมีผลงานตอนปี 2528 และปีนี้ 2568 40 ปีพอดี 18 กะรัตวันนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆตัวตึงของ 18 กะรัตมา 3 ท่านครับท่านแรกครับพี่กุ้ง ตวงสิทธิ์ครับพี่ไก่ นิภาวรรณแล้วก็พี่ก้อ กอบกิจครับสวัสดีครับพี่ๆครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่ๆก่อนที่จะมาอยู่ใน 18 กะรัตอย่างเงี้ยครับเอาแบบตอนที่พี่กุ้งเริ่มที่จะเข้ามาเป็นศิลปินเนี่ยมันเดินทางมายังไงอะ
สมัยก่อนเนี่ย นักดนตรีทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเล่นตามผับตามบาร์ตามโรงแรมเงี้ยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นดนตรีตามผับตามบาร์เหมือนกันที่วงดนตรีเนี่ยต้องการที่จะออกเทปกับเขาบ้าง
ครับ
ก็เลยเข้าไปติดต่อที่บริษัทนิติทัศน์โปรโมชั่นอาจารย์ดำเริงฤทธิ์ก็มาดูที่พวกเราเล่นกันที่โรงแรมแอมบาสเดอร์แล้วก็เข้ามาดูแล้วก็ชอบใจก็เลยพาเข้าไปในบริษัทคู่กัน
ซึ่งตอนแรกที่ พี่กุ้งได้เข้าไปกับวงก็คือยังใช้ชื่อวงว่า The Bank อยู่
ใช่ครับช่วงนั้นช่วงที่เราอยู่ใน18 กะรัตแล้วก็วงเพื่อนด้วยปรากฏว่า
ครับ
ระหว่างที่ร้อง18 กะรัตอยู่เนี่ยทางวงก็มีการเปลี่ยน สมาชิกบ้างเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่จนแล้วสักพักหนึ่งมันเหมือนโชคชะตาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
พี่แอดธนงศักดิ์อภัสริก็มาดูว่าผมสนใจไหมพี่วิทยาสุภพรโอภาสก็ด้วย
ครับ
มาคุยกันว่ากุ้งถ้าตรงนี้เป็นอย่างนี้มาอยู่วงเพื่อนไหมซึ่งวงเพื่อนเนี่ยกำลังหานักร้องนำด้วย
แสดงว่า 18 กะรัตเนี่ยผมใช้คำว่า
ก่อน
ก่อนวงเพื่อน
ก่อนวงเพื่อนครับ
อ๋อแต่แสดงว่าอ๋อคือพอเข้าไปกับ The Bank ไปอยู่กับนิติทัศน์แล้วก็มาอยู่ 18 กะรัตก่อน
ใช่
แล้ว 18 กะรัตแล้วค่อยไปอยู่กับวงเพื่อนแล้วก็ไปเป็นผลงานอัลบั้มเดี่ยว
เพื่อน อัลบั้มใช่ครับ
พี่ไก่ล่ะครับพี่ไก่ไปเริ่มต้นการมาเป็นนักร้องยังไงครับ
พี่เป็นแฟนคลับวงอินโนเซนต์ก็เลยสนิทกับผู้จัดการวงอินโนเซนต์แล้วตอนนั้นเนี่ยเฮียไฮผู้จัดการเนี่ยเขาเปิดร้านเทปอยู่ที่ไดมารูแล้วก็เลยแบบว่าก็ชอบไปคลุกคลีที่ร้านเขาแล้วอยู่ๆพี่อยู่ชมรมดนตรีเลยเล่น
อ่าฮะ ครับ
folk song กับเพื่อนแล้วก็ไปเปิดที่ร้านพอเปิดเสร็จแล้วเฮียเขาก็เลยแบบเฮียมี project สนใจไหมอยากจะให้มาร้องกับพี่ก้อ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ไก่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลย
ใช่ค่ะเป็นเพลงชื่อชุดพบดาวเอาเพลงเก่านะคะไม่ได้ทำใหม่มาร้องซึ่งตอนแรกก็คู่กันก่อนอันนี้ค่ะอันนี้ก่อนแล้วค่อยมา18กะรัตหนึ่ง
แล้วพี่ก้อล่ะมายังไงครับ
เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เพื่อนข้างห้องอ่ะเพื่อนวงฟองสบู่อ่ะเขาขาดนักร้องนำตอนนั้นผมรู้จักแล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันมีวงดนตรีแล้ววันนั้นอ่ะไปเรียนรอดอไอ้คนนี้มานั่งข้างๆอย่างนี้ละผมรู้ละมันมาเพื่ออะไรตอนนั้นผมก็เลยร้องเพลงเลยบัวน้อยลอยชูช่ออะไรอย่าง
ครับ
รอให้ได้ยินรอให้ได้ยิน
เงี้ย อีกวันหรือ2วันไม่รู้เพื่อนที่วงอ่ะมือเบสมาเลยเอ้ยก็มาร้องเพลงไหม <laughs> ชวนเข้าวงเพราะฉะนั้นก็คือวงฟองสบู่
ครับ
แล้วเราก็รับงานบวชงานแต่งงานลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ย จนมามีอยู่งานหนึ่งที่เป็นงานในโรงเรียนเซนต์คาเบรียลงานนั้นเป็นงานคอนเสิร์ตแล้ววงเราเนี่ยตอนนั้นอยู่น่าจะม.5 หรือม.6 ผมไม่แน่ใจได้เล่นเป็นวงเปิดแล้ววงที่2ที่3คือแมคอินทอช แล้วก็อินโนเซนต์ เพราะฉะนั้นพอเล่นวงเปิดปุ๊บเสร็จไปเข้าตาเฮียไฮ เขาก็เลยชวนมาว่าเอาไหมวงเนี้ยเดี๋ยวเฮียทำเทปให้อันนั้นคือเป้าหมายเลยเป้าหมายของวงเลยครับ
ได้ออกเทปสักอัลบั้มหนึ่ง
ได้ออกเทปสมัยก่อนเขาเรียกออกเทปเขาไม่เรียกออกซีดี
อ่าฮะ
เอาแล้วระหว่างทางที่กำลังเดินไปอัลบั้มของเราอัลบั้มแรกก็มีเทปชุดพบดาวก็คือเพลงคู่นี่แหละจนก็มาเป็นชุดแรกชุดพบดาว
พบดาว
ใช่พบดาวคู่ไก่
แล้วถึงค่อยไปฟองสบู่
แล้วก็ยัง18 กะรัต
แล้วถึง 18 กะรัตก่อนด้วย
เอา18 กะรัตก่อนด้วย
ใช่18 กะรัตไปถึงชุด3แล้วฟองสบู่ถึงได้ออก เพราะฟองสบู่ไม่ได้อยู่ในค่ายนิธิทัศน์เต็มตัวไม่ได้เป็นอยู่ในค่ายที่แบบดังๆ
อ๋อ แสดงว่าอัลบั้มแรก ของพี่ก้อจริงๆก็คือพบดาว
พบดาวร้องคู่กัน
ของพี่ไก่ก็พบดาว
ใช่
ใช่
บรรยากาศ18 กะรัตคือต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ย
เกิดไม่ทัน
ทัน แต่แบบทันแบบเลือนลางมากเลยครับแต่จำได้ว่า น้าพ่อแม่ในยุคนั้นเนี่ยคือผมจำได้ว่าจะต้องมีเพลงของพี่กุ้งไม่รู้ล่ะจะเป็นเพลงตอนเพื่อนตอนพี่กุ้งเดียวหรือตอน18 กะรัต
ครับ
ของพี่ไก่กับพี่ก้อเนี่ยก็แบบมันก็แบบโหเข้าหูตอนเด็กๆตลอดเวลาแต่เราไม่เคยรู้เลยหมายถึงว่าตัวผมเองไม่เคยรู้เลยว่าเอ๊ะ18 กะรัตคืออะไร เดินทางมายังไงประสบความสำเร็จกันขนาดไหน
พวกเราเนี่ยใน Project ของ 18 กะรัตเนี่ย
ครับ
จะเป็นศิลปิน ในค่ายของบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นโดยที่วิเชียร อัศวกุล
ครับ
นะครับได้ทำ Project นี้ขึ้นมาแล้วก็รวบรวมพวกเราเนี่ยนักร้องทั้ง ชุดแรกเนี่ย18ก่อน
18 คน18 คน
ชุดแรกนี่มีแค่18คน
18 กะรัตคือ 18 คน
อ๋อก็เลยใช้ชื่อว่า 18 กะรัต
18 กะรัตใช่พอมาชุด
ใช่ 18 คน
อ๋อ
ที่2ชุดแรกเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าเลย
ครับ
ยังไม่ได้เข้ามาที่18กะรัตเลยพอมาชุดที่2ของ18กะรัตเขาจะใช้ชื่อว่า22กะรัตมันก็แปลกๆดู
อ่าดูเยอะไปหน่อย
ใช่ไหมฮะ ซึ่งเพิ่มมา4คนมีผมมีคุณจิ๊บจิรนุชกาญจนาเลขามีคุณหม
ครับ
ูสเตทเอ็กเพรสแล้วก็คุณสุนิตนภาศรีเพิ่มเข้ามาเป็น
อืม ครับ 22 คน
11คู่22คน
อ่า
นะครับเราก็ใช้ชื่ออัลบั้มว่า18กะรัตชุดที่ 2ถูกต้องนะ
ชุดที่สองชุดที่สอง
อ่า
นั่นแหละฮะนี่คือที่มาที่ไป
อ่าฮะ
ซึ่ง ศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะเป็นกลุ่มของนักดนตรี
ของค่ะในค่ะใช
หรือศิลปินของค่าย่นิติชาโปรโมชั่นอย่างเช่นพี่ก้อนี่ก็จะมาจากวง
อือหือ
ฟองสบู่ครับ
ฟองสบู่
ฟองสบู่
วงที่ผมชอบมากเลยผมไป search ดู หน้าปกเท่มากหน้าปกอัลบั้มมีพี่ไก่อยู่ตรงกลางปะอัน
อ๋อ
อ๋อ
นั้นใช่ปะใช่ปะพี่ไก่ถูกล้อมรอบล้อมด้วย
จริงเหรอ
ไม่
ชายหนุ่ม
อ๋อ
จะ
ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ัง พี่ก้อเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขาเสียงก็เหมือนพี่แจ้ฟังดีๆนี่แหละคือแจ้พี่แจ้
คือพี่แจ้เป็นไอดอลครับ
อืม
อ่าฮะ
อ่าอ่า
ส่วนน้องไก่เนี่ย
ตอนนั้นเป็น
เขา
นักศึกษา
เป็นนักศึกษานักเรียน
นักเรียนนักเรียนนักเรียน
อุ้ยยังนักเรียนเลยเหรอครับ
ยังนักเรียน 15ค่ะ
อยู่ สมัยเด็กเขาเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเมื่อก่อนเทรนด์ของญี่ปุ่นจะมาแรงมากคือวัยรุ่นสมัยนั้นอาจจะนิยมคนญี่ปุ่นนี่แหละเขาจะออกหน้าตาบุคลิกอะไรเนี่ยเขา
เออ
คิกุอานุเนะ
น่ารักมากเขาแบบออกญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เออเออเออ
น่ารักน่ารักก็มีเอกลักษณ์ของเขาส่วนตัวแล้วก็เสียงของเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ใช่
ใจฉันมีแต่เธอแต่เธอเธอเธอแต่เธอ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 นี่แหละ
<laughs> แต่ใจเธอใจฉันเนี่ยเอาถ้าแบบว่า น้องๆรุ่นหลังๆที่อาจจะคุ้นชินหน่อยสัก20 กว่าปีเนอะ
ตอนนี้ก็ยังคนรู้จักเหมือนกัน
ยังรู้จักอยู่เพราะว่ามันไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันใช่ไหมครับแล้วก็ตัวพี่ไก่เองก็เล่นเป็น
ใช่ใช่ ใช่ แม่น้อยหน่า
แม่ด้วย
ผมอะสงสัยเอาจริงๆพี่ไก่ทั้งเรื่องนะแฟนฉันเป็นหนังที่ผมชอบมากแล้วผมก็ดูแบบหลายรอบตอนที่มันมีผมใช้ว่าเป็น DVD หรือเป็น VCD box set เป็นลูกกระเป๋านักเรียนวัยรุ่นผมก็ซื้อด้วยนะแต่สิ่งที่ผมไม่รู้เลยเรื่องแฟนฉันคือสรุปแล้วอะครับแม่น้อยหน่าชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อ
เราก็ไม่เคยนั่นเลยนะ
เออ
ใช่ไหมผมสงสัยมากผมสงสัยมากเพราะว่าเดินทางมาตลอดทั้งเรื่องทุกคนจะเรียกในเรื่องเรียกพี่ไก่ว่าแม่น้อยหน่าแม่น้อยหน่าแม่น้อยหน่า
ใช่ใช่แค่นั้น
แม่น้อยหน่าชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อ เหมือนแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบก็ไม่มีชื่อ
คือในบทคือไม่มีชื่อเลย
ไม่มีชื่อแค่เขียนว่าแม่น้อยหนาแค่นี้เอง
เออ
ใช่ใช่พี่ไม่ได้สังเกตเลยนะว่าในหนังเลย
เออนี่ไม่สังเกตเลยนะว่าไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเพราะว่าพยายามจะรู้ว่าเอ้ยมันชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพลงใจเธอใจฉันเนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งในเพลงตอน18 กะรัต
ใช่
ชุด
ใช่
ชุดที่
ที่เท่าไหร่
ชุดที่สามค่ะ
สาม
ชุดที่ 3 ใช่
ชุดที่ 3 อ๋อ18 กะรัตเนี่ยคือต้องเป็นเพลงคู่เท่านั้นเหรอครับตอนนั้นที่ออกอัลบั้มมา
มีสามชุดที่เป็นเพลงคู่ครับแล้วก็มีชุดเดี่ยวร้องเดี่ยวชุดพิเศษ
แต่ไม่ได้ครบทุกคน
แต่ไม่ได้ครบทุกคน ชุดพิเศษมีร้องเดี่ยวครับ
ยุคนั้นมันฮิตร้องเพลงคู่เหรอครับผมอยากรู้
ฮิตมาก
มันก็ไม่ได้
เออ
รวมดาว
ขนาดนั้นนะแต่เผอิญว่า
ฮิตมาจากรวมดาว
ใช่
เลยไม่รู้ว่าใครออกก่อน
เราพูดกันตรงๆ
เลยไม่รู้ใครออกก่อน
แต่เราต้องให้เครดิตเขานะว่ารวมดาวเนี่ยเขาน่าจะ
ไม่รู้ เขาออกก่อน
ใช
มาก่อน
เขาออกก่อน
่
รวมดาวก็ถือว่าเป็นตำนานเพราะว่ารวมดาวก็มาสไตล์เหมือน18 กะรัตนี่แหละ
แต่รวมดาวร้องเพลงเก่า
แล้วก็รวมดาวเนี่ยก็คือค่าย RS
ใช่
ใช่
คู่แข่ง
แล้วตอนนั้นคือถือว่าเป็นคู่แข่งไหม
คู่แข่งใช่ใช่
คู่แข่งเลยไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
คู่แข่งเลย
ใช่
ชัดเจนมากคอนเซปต์เดียวกันเป๊ะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วหมายถึงว่ามันต้องทำยังไงครับพอเป็นคู่แข่งกันคือ แข่งกันด้วยอะไรแข่งกันด้วยความดังของศิลปินแข่งกันด้วยเพลง
มันก็แข่งกันเพราะคนละค่าย
ใคร ISR เนี่ยเขาจะร้องเพลงเพราะกันทุกคนเนาะ
RS รวมดาวจะมีใครบ้างพี่กุ้งพี่ออสครีบ
ออสคิริบูลม
ูล
ี
ต้อมเรนโบว์
ชมพูฟุตตี้ต้อมเรนโบว์
วงปุยฝ้าย วงปุยฝ้าย
วงปุยฝ้ายแซมซิกเซน
วงซิกเซน พี่ออสบาลันดี
พี่ออส บลันดีใช
พี่ออสบรัน่ดีประมาณนี้
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้
แต่ละคนนี่คือเขา
ก็คนของค่าย
ร้องเพลงเพราะกันหมดเลยเนาะ
เขาเอาหลักๆตัวหลัก
ส่วนเราศิลปินเราขาย
ล้อเล่น
เป็นนักร้องขายหน้าตา
ขายหน้าตา
ตอนที่ทางค่ายบอกว่าจะทำอัลบั้ม18 กะรัตนะครับผมอยากรู้ว่าแบบ ตอนนั้นคือถูกคุยยังไงหรือว่า พี่เขาหรือทางผู้บริหารค่ายเขามาเล่าให้ฟังมาบอกอะไรยังไงว่ามันจะเป็นอัลบั้มแบบไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่กุ้งจำได้ไหม
แค่บอกเป็นโปรเจก
โปรเจกต์ของนิ
ป่
ต์อะมันเป็นโปรเจกต์
ธิทัศน์
าธานีเรียกเข้าไปคุย แล้วก็ว่าจะบอกว่าจะมี Project แบบนี้สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองคู่กับใครอะครับอะไรเงี้ย
ครับอ่าฮะ
เขาบอกอ๋อคนนี้ที่ชื่อจิ๊บจิรนุชกาญจนาเลขาอ๋อแล้วคนแต่งเพลงเขาเนี่ยคนแต่งเพลง
พี่โอนวะ
พี่อ้นมนตรีผลพันทินที่แต่งให้กับดอกไม้ป่าหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาก็แต่งเยอะ
ไม่แน่ใจ
แต่ก็คือหมายถึงว่าเป็นคอนเซปต์มาแล้วว่าคือจะเป็นอัลบั้มประมาณนี้
ครับ
เป็น18คนก่อนนะในอัลบั้มแรก
ใช่ครับ
ใช่
แต่คิดว่าถ้าเกิดชุดแรกมันไม่ work อย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ทำ project 2 3พอดีมันอาจจะแบบว่าจังหวะ เพลงมันโอเค
และ 18 กะรัตเป็นเพลงใหม่ด้วยครับ
ตอน อ๋อเป็นเพลงใหม่เลย
แต่บางทีทำนอง
ถ้าเป็นพบดาวจะเป็นเพลงเก่าใช่ไหม
ทำนองต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เพลงทำนองต่างประเทศฮิต
ใช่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 
เอามาใส่เนื้อไทย คือยุคนั้นมันเป็นเทรนด์
เป็นอย่างนั้นแบบนี้ใช่
มันเป็นเทรนด์แบบนั้นเอาตอนที่พี่กุ้งมาแล้วก็ได้หมายถึงว่า มีใครบ้างมีพี่ก้อมีพี่ไก่มีพี่กุ้ง
ครับ
มีใครอีกฮะ
พี่ตั้มสมประสงค์
พี่ตั้ม
พี่ตั้มพี่ตั้มสมประสงค์
ตั้มด้วย
ร้องคู่กับ
ร้องคู่กับแหม่มพัชรี
แหม่มพัชรี
อ๋อ ลีลาวดีพี่ลีลาวดี
โต้งทักษิณ
อ่าฮะ
คนแต่ง
พี่อีสุเทพ
ผมเชื่อว่ามีแต่ซุปเปอร์สตาร์ระดับ legend ทั้งนั้น
ก็เอานักร้องนำของแต่ละวง
พี่กำธร
พี่กำธรสอนวิจิตร
กำธรสอนวิจิตรพี่ออส
แล้วจับคู่กันยังไงอ่ะพี่ไก่พี่ก้อนน่าจะชัดเจนที่สุดว่าแบบฉันคู่กันมาตั้งแต่พบดาว
ใช่ใช่ใช่
พี่กุ้งคู่ใครครับตอนนั้น
สมัยก่อนก็คงจับฉลากให้
ไม่พี่จิ๊บเป็นเพื่อนพี่ก๊อฟ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วพี่ๆเคยเจอกันมาก่อนไหมตอนนั้น
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยเจอ
แล้วตอนที่แบบบันทึกเพลง
ตอน
ต่างคนต่างร้อง
บันทึกคนละวันอีกต่างหาก
ก็ไม่เจอกัน
ไม่เจอ
ใช่เขาร้องก่อนอย่างเพลงผมเนี่ยเขาร้องก่อนแล้วผมค่อยไปร้องต่อ
เจอ
พอร้องอีกทีนึงคู่กันยังไม่เจอเลย
ไม่เจอยังไม่เจอ
พี่กุ้งครั้งแรกตอนเขาใหญ่พี่เจอพี่กุ้งครั้งแรกเขาใหญ่เลย
ที่พี่ไปเล่นหนัง
เอ๊ะเอ๊ะ
เขาใหญ่
ไม่ใช่นี่เหรอไม่ใช่ที่ เราไปถ่ายกันที่รัดฟิล์ม
ราม รัดฟิล์ม
อ๋อ
รัดฟิล์มใช่ไหม lip sync อ่ะ lip sync เพื่อเอาเทปไปออกรายการ
สมัยก่อนต้อง lip sync
สมัยนั้นมันไม่มี MV ครับไม่มีมิวสิกวิดีโอการถ่ายของเราก็
ใช่ไม่มี MV
ก็ lip sync เฉยๆมีวงเล่นข้างหลังทำท่าเล่นแล้วเราก็ยืนร้องเพลง
คือ มันเหมือนในห้องสตูดิโออย่างเงี้ยใช่
อืม
แค่นั้นเอง
ใช
แล้วก็อ่านหลายๆเทป
่
ตอน18กะรัตอัลบั้มแรกอะตอนที่พี่กุ้งยังไม่ได้เข้าร่วมอย่างเงี้ยพี่ก้อพี่ไก่เพลงที่แบบดังในอัลบั้มแรกๆเลยอัลบั้มแรกมีเพลงดังๆนี่มันเพลงอะไรบ้างที่คนน่าจะแบบจำได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เพลงเราอ่ะ ไม่ค่อยแบบแต่คนรู้ระดับหนึ่งอะค่ะแต่ไม่ได้ถึงกับว่าดังมากเพราะว่า มันเหมือนกับตอนนั้นนักแต่งเพลงอะค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าพี่อะอายุ15เองแต่เพลงที่เขียนเนื้อร้องเนี่ยมันเป็น
เพลงผู้ใหญ่หน่อย
ใช่เป็นเพลงเกี่ยวกับว่าสามีภรรยาเลย
เป็นสามีภรรยา
แต่ว่าชุดที่หนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็ระดับหนึ่งค่ะแต่พอ
ก็ระดับ
ระดับหนึ่ง
มาชุดที่สองเนี่ยคนรู้จักมากขึ้นแล้วพี่กุ้งก็เข้ามาเนี่ยดังเพราะพี่กุ้งอะเนี่ย
เริ่มขึ้นพี่กุ้งเข้ามา <laughs>
<laughs> ตอนชุดที่สองอะครับเพลงที่แบบคนที่แบบน่าจะจำกันได้มากๆ
น่าจะเป็นคู่ของพี่แมวกับพี่อีทนะ
พี่อีสุเทพเป็นเพลงสนุก
กระต่ายตาสนก็เริ่มโอเคเพราะว่าตอนนั้นกระต่ายตาสนเอาเพลงมาจากของ
ก็เริ่มมีแล้ว
นักร้องที่อยู่ในวงพี่ระวีรัตติการเขาร้องพวกดอกไม้ป่าอะไรพวกทำนายสไตล์นี้ค่ะแล้วก็
อันนั้นเขาร้องไว้ก่อน
ครับ
เลยเอามาร้องใหม่
อ่าฮะแต่ว่าอัลบั้มที่สองน่าจะพีคกว่าอัลบั้มแรก
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม เพลงเพราะ
เพลงเพราะ
เมโลดี้ก็เพราะมากด้วย
มันเป็นต่างประเทศอะเมล
ครับ
รู้ตอนไหนครับว่าเฮ้ยมาแล้วว่ะ18กะรัตพวกฉันมาแล้วมันเฮ้ยคนรู้จักแล้ว
มันเหมือนกับว่าทางบริษัทเรียกเข้าไป ถ่ายมิวสิกวิดีโอ แล้วก็ถ่ายที่รัดฟิล์มบ่อยครั้งขึ้นแล้วก็สร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย
อืม อืม
พอสร้างเป็นภาพยนตร์เราถึงมีความรู้สึกว่าเออมาแล้วนะอะไรเงี้ยเทปมันก็เดินเพราะเราก็ดูในที่บริษัทด้วยเขาก็รายงานว่าวันนี้เทปได้เดิน10,000นะ20,000ต่อวันนะ
โอ้
ต่อวัน
เหรอครับในตอนนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ปั๊มเงินแทบไม่ทันก็เลยมีความคิดว่าเออตอนนี้เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนไหมครับตอนนั้นพอมัน18กะรัตมันเริ่มประสบความสำเร็จพี่กุ้ง
ชีวิตไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรนะ
เออเพราะตอนนั้น
เพราะมันเป็นการรวมกันหลายคนแล้วก็
ใช่มันรวมหลายคนทำงานกันเป็นกลุ่มแต่เพียงแต่ว่าอยู่กันเยอะๆแล้ว
ตอนนั้น เราพูดกันตรงๆตอนนั้นก็รายได้ก็ไม่ได้อะไรก็ได้แค่ค่าร้องเฉยๆ
ก็ธรรมดา ใช่
เพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบยุคนี้คือผมนึกไปถึงแบบ T-Pop หรือ BNK อ่ะ20 กว่าชีวิต รวมกันอยู่ใน1 Project แล้วก็ร้องไปด้วยกันแต่ความแตกต่างของ18กะรัตคือจะถูกแบ่งเป็นคู่ๆอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีเพลงรวม
อ๋อมีเพลงรวมด้วย
ใจประสานใจ
ใจประสานใจ
ใจประสานใจถ้าเอาแบบ พีคสุดเท่าที่ผมไปอ่านมาแล้วกันเหมือนคือที่พี่กุ้งเล่าหนังเรื่อง18กะรัต อันนั้นมันมายังไงแล้วมันไปสนุกไหมครับตอนนั้น
โอ้สนุกมาก
เออ
มันเป็น Project ที่ผู้ใหญ่เขาคิดขึ้นมานะพี่วิทยาสุภวรรณโอภาส
ใช่
อืม
กับพี่พิเชียน
ครับ
รวมได้ผู้กำกับที่ ระดับแนวหน้าหนังวัยรุ่นสมัยก่อน สุภักษร
พี่อีท
พี่อีทสุภักษร
อ่าอ่า
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่อีทนี่ดังมากในหนังแนววัยรุ่น
อ่าฮะ
พี่อีทที่มีหลายผลงานมากก็เลยได้มาทำหนังเรื่อง18กะรัตแล้วก็เอาแก๊กเอามุกอะไรต่างๆเกี่ยวกับวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยมารวมอยู่ใน18กะรัตในหนังครับ
ซึ่งหมายถึงว่าหนังเรื่อง18กะรัตพี่ๆทุกท่านไปเล่นหมดเลย
ใช่
ใช่ค่ะเล่นทุกคน
เล่นคู่กันเนี่ยแหละ
เนื้อเรื่องมันประมาณไหนครับคน20กว่าคนไป20กว่าคน
เป็นนักศึกษาบางกลุ่มเป็นนักศึกษา
อ่า
ผู้หญิงผู้ชาย
อยู่ในรามไปถ่ายกันที่รามใช่ไหมถ่ายนู่นอาจจะคนนี้อยู่เป็นเพื่อนคนนี้คนนี้เป็นเพื่อนคนนั้นในกลุ่ม
แล้วก็มีหัว
ครับ
แล้วก็มาเจอกันแล้วก็
มีแม่ใหญ่
เป็น
พ่อแก่
พ่อแก่
ใช่
แม่แก่
พ่อแก่กับแม่แก่เป็นหัวโจกของฝ่ายหญิงหัวโจกของฝ่ายชายก็จะเป็นพี่แมวกับพี่อีท
อืม อ่า
รวมอยู่ในกลุ่มผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็นู่นนี่นั่นกันอำกันแซวกันจนสุดท้ายแต่งงานกัน
อ่า
22 11คู่นะ
มันไม่ได้มีอะไรมันเป็นหนังเพลง
อ่าอ๋อเป็นหนังเพลงคือเหมือนเป็นหนังที่ต่อยอดจากโปรเจ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
กต์ 18กะรัต
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ่า
แล้วตอนนั้นแบบ18 กะรัตช่วงนั้นน่ะดังมากแล้วเนาะ คือไปงานหนึ่งมีงานอะไรนะที่เป็นเปิดห้างอะเมอรี่คิง
ผมจำได้ผมอ่านเมอรี่คิงวงเวียนใหญ่
เมอรี่คิงวงเวียนใหญ่ครับใช่ใช่พวกเรา 18 กะรัตไปตอนแรกไปว่าเหมือนจะเล่น
อ่า ครับ
จะไปเล่นที่เมอรี่คิงวงเวียนใหญ่วันเปิดวันแรก
อ่าฮะ
แต่ไปไปมาๆเขาบอกว่าเฮ้ย18 กะรัต ไม่เล่นเล่นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเหมือนคนมามากอ่ะ
อืม
คนมาที่ห้างเนี่ยมากเขากลัวว่าตึกจะถล่ม
โอ้
ใช่กลัวตึกถล่มเพราะคนมากจริง
อ๋อ ครับ
แล้ววันนั้นเป็นวันแรกที่เราต้องเดินแบบมีตำรวจอ่ะ
อ่า
มีตำรวจอยู่สองข้างเราแล้วเราก็เดินไปตรงกลางอย่างเงี้ยตำรวจพาไปไม่มอบตัว
<laughs> เหมือนต้องกัน
ต้องกันอย่างเงี้ยตำรวจหรือสหอะไรเงี้ยต้องกันแล้วพวกเราก็ต้องเดินไปวันนั้นไม่ได้เล่นครับวันเปิดเมอรี่คิงวันแรกใช่
อ่า เออ อ๋ออ๋อหมายถึงว่าไปแต่
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เขาไม่จ่ายค่าตัว
งดเลย <laughs> ไม่รู้จ่ายค่าตัวเลย
อ่าเพราะกลัวคนจะถล่ม
ใช่วันเปิดวันแรก
เพราะมันอยู่ชั้นบนไงคะ
อ่า
ชั้นห้าอย่างเงี้ย
แล้วเห็นบอกว่า18กะรัตไปเป็นวงที่เล่นเปิดรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตเป็นวงแรกอันนี้มันยังไงฮะ
อ๋อ มีตัวแทนตอนนั้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตหนูไปกับพี่ก้อ
ไปสองคนคู่เดียวใช่ไหม
สองคู่เดียว
ใจเธอใจฉัน
คู่เดียว
คือ
อ๋อคู่
นี่แหละครับ
แต่ละค่าย
เดียว
คู่เดียว
แต่ละค่ายจะส่งนักร้องไป
อ๋อ
แล้วนี่ถ้าส่งเราไป
พอดีทัศส่งไป
แต่ถ้าเป็นรวมทั้งหมดทั้ง18กะรัตทั้งหมดเลยนะ
ก็คือ
ครับ
โลกดนตรี
โลกดนตรี
ผมเห็นวิดีโออยู่โลกดนตรีใส่ชุดขาวกันป่ะครับธีมสีขาวกันป่ะ
ใช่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 
มันมี
พี่
ใช่ชุดทีม
ชุดเฉพาะนะ
อ่าเวลาไปเล่นโลกดนตรีหรือเจ็ดสีคอนเสิร์ตแต่ก่อนบรรยากาศมันเป็นยังไงพี่กุ้งเล่าให้ฟังหน่อยหมายถึงแฟนคลับเขา react กับเรายังไงเขา เขามาขอลายเซ็นไหมมารุมไหมหรือมันบรรยากาศมันเป็นแบบไหนเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตในยุคนั้นนะครับ
สมัยก่อนคนเยอะมากนะ
เยอะมาก
ยังมีคนเยอะ
เออ
ปีนต้นไม้ดู
มาก เป็นต้นไม้ดู
อ่าฮะ
ตอนแรกเรามองไปไกลเลยว่าต้นไม้ออกผลไม้แบบออกลูกมาเป็นคนได้ไง
มาคารี <laughs> อ่าอ่าอ่า
ก็ เยอะอะแล้วก็
แล้วเกาะกลางด้วย
แต่ร้อนเนาะ
ร้อน
อ่าฮะ
อากาศร้อนมากแล้วทุกคนเวลาคู่ไหนออกมาเนี่ยพี่อีทสุเทพเนี่ยจะเป็นพิธีกรแล้วก็เรียกน้องคนนี้ขึ้นมาน้องคนนี้ขึ้นมาอ้าวคุณทุกคนออกมานี่กรี๊ดกันสนั่นเนาะสนั่นลั่นลานของโลกดนตรีมีความสุขมากตอนนั้น
สมัยนั้นมีริบบิ้นด้วยครับริบบิ้นพี่กุ้ง
เป็นพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยริบบิ้นน่ะเต็มคอเหมือนนักร้องลูกทุ่ง
อืม อืมอืม
<laughs> แต่เป็นริบบิ้น
เออเออ
แต่ไม่มีแบงค์เลยนะไม่มีแบงค์ <laughs> ไม่มีแบงค์เหมือนสมัยนี้
เป็นริบบิ้นล้วน
เป็นริบบิ้นล้วน
ใช่
ไม่เหมือนยุคนี้นะ
แล้วก็เวลาให้มันก็เป็นดอกไม้ไม่ใช่เป็นช่อส่วนใหญ่จะไม่เป็นช่อจะเป็นดอก
อืม
เป็นดอกดอกดอก
กุหลาบ ให้ดอกกุหลาบนักร้องว่าดอกกุหลาบมันก็จะมีหนาม
อ่าฮะ ครับ
เวลารับทีอุ๊ย
อ่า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 แต่อันนี้ผมอยากรู้จริงเวลาไปออกคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็ดีโลกดนตรีก็ดีอ่ะอันนี้คำถามเลยอยากรู้ร้องจริงไหมครับหรือ
เจ็บอุ๊ยเจ็บเนี่ย ดอกกุหลาบ
lip sync ครับ
ลองจริงค่ะลองจริง
เอาจริง
จริง
เอาจริง
ลองจริง
แล้วต้องซ้อมไหมครับ
มีสิ
ซ้อม
มี
มี
ซ้อม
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 เออ
ไม่มี lip sync เลยครับ
ไม่มีซิงครับ
ไม่มี sync
ร้องสดเลย
ก็คือสดสด
ผมว่าทุกวงด้วยทุกวงอ่ะ
แสดงว่าเวลาไปเล่นที่ไหนก็คือแฟนคลับก็จะตามไปด้วย
ไปครับ
ของ18กะรัต
ครับ
อย่างพี่ๆอ่ะของ18กะรัตอย่างเงี้ยครับพอมันเป็นเทปกี่อัลบั้มนะสาม
สาม
อัลบั้มเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องไอ้สิ่งเหล่านี้ความสนุกที่สุดมันคืออะไรในตอนที่ทำงานใน Project 18กะรัต
ของผมได้มาเจอกันเลยเพราะตอนนั้นเราเป็นช่วงวัยรุ่นนะผมไม่คิดเลยว่าแบบเหมือนต้องร้องเพลงต้องไปอย่างนู้นอย่างนี้แต่แบบว่าไม่มีธุรกิจเลยอ่ะมันเหมือนว่าวันนี้ไปเจอพี่กุ้งไปเจอไก่ไปเจอดำไปเจอคือเพื่อนๆอ่ะแล้วยิ่ง
อืม ครับ
ในหนังเนี่ยมันจะเป็นถ่ายที่เขาใหญ่
ครับ
เหมือนไปแบบไปเขาเรียกอะไรนะ outing out อะไรนะ
เข้าค่าย
อะไรอย่างนั้นอ่ะมันเหมือนสนุกอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ครับเป็นความทรงจำที่สนุก
อ่า แล้วพี่ไก่ล่ะครับ
เหมือนกันเลยค่ะแบบตอนนั้นคือเรียนหนังสือด้วย
อืม
แต่แบบว่าค่อนข้างจะขาดเรียนเหมือนกันเพราะว่าแต่พยายาม manage เวลาค่ะบางทีเราออกเทปปุ๊บเราต้องไปตะลุยคอนเสิร์ตต่างจังหวัดอย่างน้อยต้องประมาณสมัยก่อนเทปชุดหนึ่งเนี่ยสามารถโปรโมทได้ถึงประมาณ5-6 เดือน ก็คือใช่มันไม่ได้เหมือนมาแป๊บหนึ่งแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบพอไปคอนเสิร์ตพอกลับมาอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องมาเรียนหนังสือบางทีแบบค่อนข้างจะเหนื่อยแต่แบบพอมาอยู่กับพวกพี่ๆแล้วคือมัน
หายไปเออเออ
สนิทกัน
สนิทจนสนุกแล้วมันก็เลยแบบ ลืมความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนั้นเด็กมากคือเด็กเกือบจะที่สุดในวงอะค่ะ
เออ
ใช่
เด็กที่สุดแล้วเปล่าไก่อะ
ไม่แหม่มเด็ก
อ๋อแมน
อ๋อเออเออ
แหม่มรู้สึกจะ 14ป่ะ
แหม่มน้องกว่าปีหรือ2
14 หรือ16
ปีเลย
นั่นแหละ
แล้วพี่กุ้งเหรอครับถ้าเอาแบบ Project 18 กะรัตมันสุดคืออะไรครับพี่
เท่าที่จำได้ตอนนู้นนะครับคือเราเข้าทั้ง18 กะรัตด้วย
อืม
แล้วก็อยู่วงเพื่อนด้วย
อ๋อตอนนั้นคือคู่กันละ
โอ้คู่กันเลยซึ่งงานแต่ละงานเนี่ยมันก็มาพร้อมๆกันซึ่งประเดประดังมา ตอนนั้นเรียกได้ว่าเราเพิ่งจะย่างเบญจเพสนะ มีความรู้สึกว่างานแต่ละงานมันเป็นงานที่จะต้องรับผิดชอบทั้งนั้นต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นการนัดให้ตรงเวลาไปนู่นไปนี่แล้วทำงานให้ดีบนเวทีเนี่ยโอ้มันประเดประดังมาหมดเลยมันก็เลยทำให้ความเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันเหมือนกับหายไปช่วงหนึ่งกันนะ คือเราต้องใ
เออ
ใช่
ช้ชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่มันก็ดีใจตรงที่ว่าเราได้มาเจอกับ่
เราได้ทำงานใช
น้องๆหรือพี่ๆที่อยู่ใน18กะรัตหรือวงเพื่อนที่ผมอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ได้เจอบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้รู้ประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่วัยรุ่นมันเลยทำให้มีความสุขมาก
สมัยก่อนแฟนคลับก็น่าจะอารมณ์แบบประมาณแบบถ้าอยากจะคุยกับศิลปินก็น่าจะเขียน
เขียน
ใช่ไหม
จดหมาย
เขียนจดหมายใช่จดหมายวันหนึ่งก็ไม่เยอะวันละ
จดหมาย
30-40 ฉบับ
โอ้นั่นก็เยอะมากแล้วนะ แล้วตอบแฟนคลับไหมครับ
เราไม่สามารถที่จะ ตอบได้ทุกฉบับแต่การอ่านเนี่ยเราคิดว่าน่าจะ 90% นะที่เราได้อ่าน
อ่า
บางคนก็เขียน พี่ชอบนู้นชอบนี่หรือพี่เล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ถามมาเราก็ตอบบ้างหรือบางคนก็ขอรูปมานะเราก็ส่งรูปไปให้
อืม พี่ไก่กับพี่ก้ออะไรเยอะไหมครับแฟนคลับเขียนจดหมาย
ก็มีครับตอนนี้ยังเก็บจดหมายอยู่เลยเนาะ
ก็มี โอเค
โอ้เก็บ
อ่า
จริงเหรอ
ไว้ใช่เก็บ
นี่
เขา
มีค่ะ
ส่วนหนึ่งไว้
มีไหม
มีมาหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้ว
มาหาด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีมาหาเลย
มาหา
มาหาที่บ้าน
นี่คือมาหาที่ บ้านเลยเหรอ
มี
เอาเหรอ
มีมาหาที่บ้านเลยแต่แฟนคลับสมัยก่อนไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะแบบน่ารักน่ารักโอเค
เออ อ่า แล้วอย่างจดหมายนี่ตอบจดหมายเขาไหมฮะ
ก็เหมือนกัน <laughs> ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
แต่พี่ตอบแต่ไม่ได้ตอบเป็นแบบว่าตอบคำถามนะไม่ใช่เป็นแบบส่งรูปแค่นั้น
อืม
โอ้
ส่งรูปไป
อ่าฮะ
รถก็เซ็นไปให้
แล้วก็เซ็นไปให้
อืม
รูปอัดมาเป็นโหลโหลโหลรูปเล็กๆอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนเป็นโปสการ์ดเล็กๆใช่ไหม
อืมใช่ใช่
พี่เขาก็มีเดอะแซกคือทุกคนมันเป็นคล้ายๆ Project พิเศษอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า พอหมด Project ก็แยกย้ายกัน
กี่ปีครับ18กะรัตสามอัลบั้มนี่ประมาณสักกี่ปี
2 ปี2 ปี 3 ปี
2-3 ปีเออ
2-3 ปีอ่าฮะ
ค่ะ
มันพีคเป็นจุดพีคของ18 กับชุด 3ด้วย
ใช่ พอเป็นหนังปุ๊บก็พีค
ใช่
อ๋อคือไอตอนที่เป็นหนัง18กะรัตเหมือนเป็น
แล้ว
finale ละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็
ก็แยกย้ายก็ใครจะไปทำเขาก็ไปทำงานเพลงของตัว
แยกย้าย
แต่
เราไม่
เอง
มีชุดพิเศษออกมาหน่อยหนึ่ง
ที่เป็นเพลงเดี่ยว
ใช่ใช่ใช่
เพลงเดียว
อ่า
ให้หายคิดถึงกันอะไรประมาณนั้น
อ่าฮะแล้วหลังจาก18กะรัตแยกย้ายพี่กุ้งก็จะไปเดินทางกับวงเพื่อนต่อ
ใช่
อ่าฮะพี่ก้อล่ะครับ
ได้ออกเทปครับกับวงฟองสบู่ได้ออกจริงๆแต่ว่าไม่ได้อยู่ในค่ายนิติทัศน์
อ่า อ่าฮะ
เป็นแบบผู้จัดการออกเอง
ครับ
มันเหมือนแบบเหมือนใต้ดินหรือไงก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่า สมัยนั้นถ้าไม่มีค่ายโปรโมทเนี่ย
ครับ
เราจะไม่สามารถที่จะไปออกรายการวิทยุอะไรอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้จักกันในวงไม่กว้างขวางมากแต่ก็ยังมีไก่เนาะ ไก่ตามไปทุกที่ เราจะไปด้วยกันทุกที่
เฮียไฮเขารักฉันเฮียไฮเขารักฉัน
40 กว่าปี
อ๋อแสดงว่าตอนที่ไปพี่ไก่ไปด้วย
ไป
ร้องด้วยแล้วก็
กับฟองสบู่
ต้องร้องด้วย
ออกเทป ชุดเดี่ยวคนชุดหนึ่ง ค่ะ
ชื่อชุด
แฟนที่แสนดีวง Innocent ทำให้ทั้งชุด
โอ้แล้วก็ยังอยู่กับ
ค่ะ นิทัศน์ค่ะ
นิติทัศน์
ใช่
ยอดขายถล่มทลาย
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่
เพลงพอ
ซึ่งพอหลังจากนั้นก็เดินทางกันไปแยกย้ายกันไป
ค่ะ ย้ายพี่ก็ไปเรียนหนังสือจนจบ
แล้วอย่างตอนนี้วันนี้เลยครับมีความคิดว่าแบบเอ้ยอยากจะกลับมารวมตัวกันร้องเพลงเก่าๆให้แฟนๆได้หายคิดถึงหรือมีคอนเสิร์ตใดๆบ้างไหมครับเคยมี Project ได้คุยกันบ้างไหมครับ
จริงๆเราอยากมีมากนะเราอยากกลับมาร้องกลับมารวมกันแต่บางครั้งเนี่ย บางคนไม่อยู่แล้วไงเขาเดินทางไกลไปแล้วไงก็มีหลายๆคนที่ไม่พร้อมหรือหายไปไหนก็ไม่รู้รวมทั้งบรรดาของ แฟนคลับของกลุ่มเราเนี่ยแต่ละคนก็
เขาก็อยาก ให้มีเนี่ย
ต้องการให้มีด้วย แล้วก็แต่ละคนนี่ก็อายุกันมากแล้วด้วยแล้วบางคนก็ล้มหายตายจากกันไปก็ประมาณ
คน น้ากำธรที่70
ซึ่ง
อุ้ยยังวัยรุ่นอยู่ครับพี่ไก่
โอ้แต่ ป๋ากำธรนี่ยังร้องไหวนะยังร้องไหว
แสดงว่าคือถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าถ้ามันมี Project อะไรก็
โอ้ต้องการเลยต้อง
อยากจะกลับมา
ใช่ครับ
เอางี้สุดท้ายดีกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงเพราะว่าอย่างพี่ก้อเองมันน่าจะแฟนๆไม่ได้เจอน่าจะ นานมากๆใช่ไหมครับ
เป็น introvert ที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยครับ
<laughs> เอาพี่ก้อก่อนเลยให้พี่ก้อแบบคุยกับแฟนๆหน่อยดีกว่ากับแฟนๆ18 กะรัตที่เขาแบบคิดถึงพี่มากๆ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ยังคิดถึงพวกเรา18 กะรัตแล้วก็ตอนนี้ที่เพลงใจเธอใจฉันน่ะพี่ก็ดูแทบทุกคลิปเลยนะครับที่เป็นคลิปไวรัลต่างๆครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากอย่างเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยเขายังไม่เกิดเลยอ่ะแต่ในคอมเมนต์น่ะเขาบอกว่าชอบมากนู่นตั้งแต่พ่อกับแม่เขาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยที่อ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยครับชอบขอบคุณครับ
รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็คิดถึงแล้วก็เหมือนแบบว่าได้กลับมาร้องเพลงที่เรารักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีใจที่เพลงตัวเองก็ยังเหมือนเรียกว่าตอนนี้แทบจะเป็นตำนานแล้วอะค่ะก็เลยคิดว่าคนก็น่าจะร้องเพลงนี้ได้แล้วก็อยากให้ชอบเพลงของพี่ไปนานๆค่ะ
เย้ พี่กุ้งครับกับแฟนๆถึงแม้ว่าโอเคผมเชื่อว่าแฟนละครแฟนหนังของพี่กุ้งก็ยังเห็นพี่กุ้งอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่ากุ้งตวงสิทธิ์ในนาม18 กะรัตเนี่ยผมเชื่อว่าคนน่าจะคิดถึงเยอะมาก
ก็ มีความรู้สึกช่วงนี้อ่ะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆอายุของเราก็มากขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยทำให้เรารู้ตัวว่าเอ้ยมันหมดช่วงเวลาของเราแล้วนะแต่ความจริงที่มันผ่านไปมันอยู่ในใจเราตลอดเวลาคิดขึ้นมาทีไรนึกถึงมันทีไรเนี่ยมันทำให้มีความสุขจนแบบเรามีความคิดว่าถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีนะที่เราได้เกิดมาเป็นศิลปินในช่วงชีวิตหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วเวลาถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปยังไงก็ตามแต่ความจดจำความทรงจำอันนั้นนะ มันจะอยู่คู่ความคิดของเราอยู่คู่จิตใจเราตลอดเวลามันก็เลยทำให้มีความสุขถึงแม้ว่าตอนนี้เวลาจะผ่านไปแล้วเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้ว แต่ความทรงจำมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีแล้วก็มีอะไรที่ดีมากๆกับชีวิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆพอไป ย้อนดูเรื่องราวของ18กะรัตเนี่ยก็คืออย่างที่ผมได้มีโอกาสฟังพี่ๆเล่าอะครับว่าแบบมันเป็น Project ที่มันมีช่วงอายุแค่ประมาณสัก 2-3 ปีแต่ว่ามันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่คนยังจดจำแล้วก็มีความสุขกับมันมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่ง40 ปีผ่านไปผมเชื่อว่า เพลงของ18กะรัตหลายๆเพลงนะครับไม่ได้หายไปไหนเลยเพราะว่าคุณไปดูใน TikTok ก็ได้ นี่ขนาดบนสื่อโซเชียลมีเดียที่ปัจจุบัน TikTok ก็ยังมีคลิปของคำว่า18กะรัตเต็มไปหมดนะครับมีเรื่องราวอยู่บน Facebook บน IG บน YouTube แล้วก็พี่กุ้งเพลงของพี่กุ้งพี่ก้อพี่ไก่นี่ก็ยังแบบทำงานอยู่ตลอดเวลา ผมในฐานะ ตัวแทนแฟนคลับแล้วกันครับก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ๆมากกว่าครับที่แบบ มีเพลงดีๆมีเรื่องราวดีๆให้พวกเราคิดถึงจนมาถึงทุกวันนี้ขอบพระคุณพี่กุ้งพี่ไก่พี่ก้อ
ค่
มากๆครับ
ขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ เรื่องราวที่พี่กุ้งพี่ไก่แล้วก็พี่ก้อได้มาเล่าในนักผจญเพลง Podcast ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าวัยรุ่นยุค 80 เนี่ยได้เต็มอิ่มกับภาพความทรงจำร่วมไปกับเรื่องเล่าทั้งหมดใน EP นี้อย่างแน่นอนครับคุณสามารถไปชมไปฟังเพลงแบบเต็มๆได้เลยนะครับในนักผจญเพลงรีเพลย์กับตอนที่มีชื่อว่าคิดถึงวันวานกุ้งไก่ก้อ 18 กะรัตผ่านทาง www.thaipbs.or.th ครับวันนี้ผมเออนุรักษ์ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ